สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำไอเดียทำอาหารเช้าแบบง่ายๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณตอกไข่1ฟองใส่ลงไปในกระทะ ให้คุณทอดไข่แบบสุกมากสุกน้อยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ เมื่อคุณทอดไข่สุกถูกใจคุณแล้วให้คุณตักไข่ใส่จานและพักไว้ ต่อมาให้คุณเตรียม Pesto ซอสประมาณ2ช้อนชา ให้คุณนำ Pesto ซอสทาลงบนไข่ ให้คุณโรยหน้าไข่ด้วยเกลือป่นนิดหน่อย ต่อมาโรยพริกไทยป่นนิดหน่อย ต่อมาให้คุณเตรียมขนมปังปิ้ง1แผ่น ให้คุณนำเนย1ช้อนชาทาบนขนมปังปิ้ง แต่ให้คุณทาเพียงแค่ด้านเดียว หลังจากนั้นให้คุณใช้มีดหั่นขนมปังปิ้งให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ให้คุณนำขนมปังปิ้งจัดวางใส่จานเดียวกับไข่และเสิร์ฟทันทีค่ะ ไอเดียการทำอาหารเช้าแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ